ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอ การปลูกพืชบำรุงดินครับ ซึ่งแปลงนี้นี่ ปลูกพืช เพื่อปรับสภาพโครงสร้างของดินครับ ซึ่งสิทำให้ดินนี่ มีความร่วนซุยครับ ซึ่งพืชที่ปลูกนี่ เหลืองหลังฤดูทำนานี่ เป็นถั่วเขียวครับ เชิญชมครับ ครับ สำหรับการปลูก พืชหมุนเวียน สำหรับ การเกษตร บ่ว่าจะเป็นพืชเป็นข้าวเป็นข้าวโพด ซึ่งเป็นพืชหลักทางเศรษฐกิจครับ สำหรับ การบำรุงดินที่มีประสิทธิภาพ และได้ผลดีที่สุดครับ ก็คือการเพิ่มธาตุอาหาร เพื่อ ให้พืชทุกอย่างนี่นำไปใช้ได้ ในรอบ การทำเกษตรในรอบต่อไปครับสำหรับ พื้นที่ตรงนี้ครับ มีขนาดอยู่4 ไร่ พืชหลักที่เพิ่นทำนี่ก็คือ การปลูกข้าวครับ สำหรับการปลูกข้าวแต่ละปีแล้ว เพิ่นก็สามารถ ที่จะได้ข้าวนี่ ได้เป็นกอบเป็นกำครับ ซึ่งการที่จะได้ ข้าวนี่เป็นกอบเป็นกำมีกำไรที่เพิ่มมากขึ้นนี่ ส่วนหนึ่งแล้วนี่ ก็เกิดจากการ เตรียมดินครับ หลังจากเสร็จสิ้นฤดูทำนาแล้วนี่การเตรียมดิน ที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือการปลูกพืชหมุนเวียน ซึ่งเป็นพืช ตระกูลถั่วครับ ซึ่ง แปลงนี้นี่เพิ่นปลูกถั่วเขียวครับพี่น้อง ซึ่งถั่วเขียวนี่ ลักษณะ ของฝักนี่คล้ายๆถั่วพุ่มครับพี่น้อง ซึ่งถั่วเขียวนี่ถ้าขายอยู่ในตลาดที่แปรสภาพไปแล้วนี่เขาสิเอิ้นว่าถั่วเลาะ ซึ่งสิเอามา เป็นวัตถุดิบ ในการทำขนม พวกถั่วงอกนี่แหละครับก็เกิดจากเมล็ดถั่วเขียวนี่แหละครับ ซึ่งถั่วงอกนี่ เป็นที่ต้องการของตลาดสูงครับฉะนั้นแล้ว การปลูกถั่วเขียวนี่ ได้ประโยชน์2อย่างครับ หนึ่ง เศษลำต้นใบนี่ราก จะกลับลงสู่ดิน ทำให้ดินนี่ มีความร่วนซุยในการปลูกข้าวในรอบต่อไปครับ ซึ่งจะทำให้ เกษตรกรนี่ มี กำไร ได้ผลผลิตข้าวนี่ เพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่ง เมล็ดพันธุ์ หลายท่าน อาจจะว่าไปหาได้อยู่หม่องใดครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ มีจำหน่ายอยู่ในร้าน บ่ว่าจะเป็นร้านขายปุ๋ยครับ ขายเมล็ดพันธุ์ ทางการเกษตร หรือว่าซั่นก็ อาจจะเป็น ตาม หน้าเพจ Facebook ครับ ที่มีความน่าเชื่อถือได้ สามารถสั่งซื้อมาหว่านได้ครับ ซื้อเทื่อเดียวครับพี่น้อง หลังจากนั้นเมล็ดพันธุ์นี่ สามารถนำใช้ในรอบปีต่อไปได้ ครับสำหรับนี่เมล็ดพันธุ์ ที่ เริ่มออกฝักแล้วครับ ฝักนี่จะเริ่มทยอยออกไปเรื่อยๆครับตัวใด แก่ก่อนก็จะมีสีดำครับ ตัวใดบ่ทันแก่ก็จะมีสีเขียว ค่อยๆ เก็บทยอยเก็บไปเรื่อยครับซึ่งเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ในรอบปีต่อไป ในส่วนใดที่ทำให้ ดินของเฮานี่มีความอุดม สมบูรณ์นี่ หลังจาก ที่เก็บผลผลิตเมล็ดฟักไปแล้วนี่ คือรากของเขานี่จะมีปมครับ ปมต้นนี้นี่คือสิเก็บ ธาตุ ไนโตรเจนจากอากาศครับ ที่นำลงสู่ดินได้นี่ รากของเขาจะเป็นปม มีความลึกครับราก เฮ็ดให้ ดินนี่ อยู่ข้างล่าง มีอากาศที่ถ่ายเทได้ครับ พวกใบต่างๆนี่ กลับลงสู่ดินเมื่อเฮาไถแล้วนี่ จะเกิดช่องว่างระหว่างดินครับ ธาตุอาหาร ก็จะย่อยสลาย สำหรับการปลูกข้าวในรอบต่อไปนี่ก็สามารถ เขาก็จะนำธาตุอาหารจากการย่อยสลายนี่แหละครับ กลับไปเป็น ปุ๋ย เลี้ยง สู่ลำต้นของข้าวออกดอกได้ผลผลิตข้าวที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งเกษตรกรนี่ แถบภาคอีสานนี่ซึ่งมีดิน ที่เป็นดินล้วนปนทรายครับ ก็อยากให้เกษตรกรนี่ ปลูกครับ บำรุงดินของเจ้าของไว้ เหมือนกับ คล้ายๆว่ามีคลังอาหาร เอาไว้นำดินครับ ถ้าดินอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็สิได้ใส่ปุ๋ยนี่ ทางเคมีนี่น้อยลงครับจากที่ใส่5 สอบ อาจจะได้ใส่อยู่เครื่องหนึ่ง2 สอบเครื่องก็ประหยัดเงินได้หลายเติบครับ นี่ พื้นที่4 ไร่ตรงนี้นี่ ซึ่งเกษตรกรเพิ่น มีผลผลิตข้าว ที่เพิ่นได้หลายขึ้นครับเพราะว่าเพิ่นปลูกทุกปีครับ ก็เลยอยาก นำเสนอ เกษตรกรทั้งบ้านทั้งท่านผู้ชมนี่ ให้เป็นวิทยาทาน อยากให้พี่น้องนี่ เพิ่นมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับ ถั่วเขียวมีประโยชน์ กว่าหลายอย่างครับ ผลเสียนี่บ่มีดอกครับสำหรับถั่วเขียวนี่ก็พืชตระกูลถั่วนี่ ยังบ่ทันมีผลวิจัยทางใด ว่าการปลูกถั่วเขียวนี่ เป็นโทษครับ ฉะนั้นแล้วนี่ มีแต่ว่าถั่วเขียวนี่เป็นประโยชน์ กับดินมากที่สุดครับ หลายท่านหลายที่ อาจจะบ่ทันเข้าใจว่า ถั่วเขียวนี่ เป็นลำต้นแบบใดครับ ถั่วเขียวกับถั่วเหลืองนี่คนละอย่างเลยครับหลังบางท่านก็จะว่าถั่วเหลืองนี่ คือถั่วเขียว มีหลายคน งงครับ สำหรับถั่วเขียวคล้ายๆถั่วพุ่มนี่แหละครับ เพิ่นนี่ จะออกฝัก ไปเรื่อยๆครับ สำหรับการออกฝักของถั่วเขียว จะสุกบ่พร้อมกันครับ สำหรับหน่วย ฝักที่เป็นสุกนี่ จะเป็นสีดำครับเมล็ดจะเป็นสีเขียว ซึ่งถ้าบอกว่าเอาไปทำ ถั่วงอกแล้วทุกท่านอาจจะเข้าใจนั่นแหละครับ ถั่วเขียวก็คือถั่วงอก ที่เขาเอาไป ประกอบอาหาร คือพวก ผัดถั่วงอก ก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นนะครับ สำหรับถั่วเหลืองนี่ เป็นต้นอีกแบบหนึ่งครับ ส่วนมากเนี่ยเมล็ดนี่จะไปเฮ็ดน้ำเต้าหู้ครับ ครับ สำหรับเกษตรกรท่านใด ที่มีที่ ปีนี้ เฮ็ดข้าวบ่ได้ ผลผลิตได้น้อยลง นั่นเกิดจากว่า ธาตุอาหารอยู่น้ำดินของท่านนี่ มันน้อยลงครับ พืชทุกอย่างมีชีวิตคือกันกับมนุษย์ครับถ้าเตรียมดินเตรียมอาหาร ให้เขาได้กิน สมบูรณ์แล้ว การให้ผลผลิต มันก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ฉะนั้นแล้วการลงทุนที่ดีที่สุด ก็คือการเตรียมดิน สำหรับการปลูก พืชผลทางการเกษตรครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ นำสิ่งดีๆในการปลูกพืชหมุนเวียน สำหรับเกษตรกร แถบภาคอีสานหรือจะเป็นภาคอื่น แต่ว่าภาคกลางภาคหยังนี่ ดิน จะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับ แต่ภาคอีสานนี่ ค่อนข้างจะเป็นดินที่แห้งแล้ง การเตรียมดิน มีความสำคัญครับในการทำนาในรอบถัดไปครับ ซึ่งอีกประมาณ3 เดือนนี่ ก็คงจะได้หว่านข้าวแล้วครับ เพราะว่าหน้าหว่านสิเฮ็ดก่อนหน้าที่ดำครับ ครับนี่แหละครับ คลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกร ให้ทุกท่าน ให้ความสำคัญ ในการ เตรียมดินเพื่อการปลูกข้าวครับ ซึ่งจะเพิ่มธาตุอาหาร แล้วก็ลด ปริมาณการใส่ปุ๋ยของพี่น้อง ลงได้ประมาณ 20-30% ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับ ขอบคุณหลายๆที่รับชม และกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ การปลูกถั่วเขียว บำรุง ธาตุอาหารลงสู่ดิน เอาไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ